ดุเดือดไม่มียั้ง ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มอบความบันเทิงเต็มอิ่มให้แฟนกีฬาการต่อสู้ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก โดยนักสู้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ต่างพร้อมใจแสดงฝีมือสุดความสามารถ เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา ณ สนามมวยลุมพินีรามอินทรา คู่เอกของรายการ ฟิลิปเป้โลโบ ผู้ท้าชิงอันดับ สาม ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ วัย สามสิบสอง ปีจากบราซิล วัดพลังแก่ง กุหลาบดำสจเปียกอุทัย ยอดมวยฟอร์มร้อนแรงวัย ยี่สิบหก ปีจากสุรินทร์ ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หลังเช็คของด้วยการแลกแข้งในยกแรก กุหลาบดำ เริ่มเดินเครื่องเบียดฟิลิปเป้ ที่ดักจังหวะโต้กลับอย่างรัดกุม เกมค่อยๆร้อนขึ้นทีละน้อย และเดือดสุดในยกตัดสิน เมื่อกุหลาบดำ บุกชิงจังหวะออกหมัดและเตะซ้ายเล่นงานฟิลิปเป้ เข้าเป้าหลายดอก ครบสามยกกุหลาบดำคว้าชัยชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์เก็บชัยชนะต่อเนื่องเป็นไฟท์ที่สี่ ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ ดอนคิงโยธรักษ์มวยไทย นักสู้ไฟแรงวัย ยี่สิบสี่ ปีจากระนอง เสริมอาวุธครบเครื่อง ดวลเดือดกับรุสตัม ยูนูซอฟ ดาวรุ่งฟอร์มสดวัย สิบแปด ปีจากรัสเซีย ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท เริ่มต้นยกแรกดอนคิง เปิดเกมลุกยืนแลกเดือดกับรุสตัมอย่างคู่ขี้สูสี ส่วนช่วงที่เหลือนักสู้จากแดนหมีขาวแก้เกมมาดี โดยเร่งจังหวะบวกแถมโชว์ลูกเล่นทั้งศอกกลับ และหมุนตัวเข้าโจมตี แม้ดอนคิงจะพยายามฮึดสู้ แต่ก็ช้ากว่าและเสียเปรียบชัดเจน ครบสามยกกรรมการเห็นพ้องต้องกัน ให้รุสตัมเป็นฝ่ายชนะคะแนนเอกฉันท์ยืดไร้พ่ายเป็นไฟท์ที่ห้าในรายการ ตลอดการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีนักสู้เพียงรายเดียวเท่านั้น ที่แสดงฝีมือโดนใจบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธง ซึ่งได้แก่อายัสอัลบัตได้รับเงินรางวัลโบนัสพิเศษทันทีจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาท แบบไม่รวมค่าตัว